ชายชราเดินช้าๆไปตามตรอกแคบของหมู่บ้านในหุบเขา เงาสะท้อนจากแสงแดดกระทบมีดโบราณในมือเขา เขาหยุด หายใจช้า หาหะ กลิ่นควันจากไฟเก่ายังอบอวลในอากาศ พื้นดินเปียก สีแดงของเลือดยังไม่แห้งดี เสียงฝีเท้าอีกคู่ดังขึ้นจากหลังพุ่มไม้ ชายอีกคนโผล่ออกมา ผิวกร้านของเขาเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น ดวงตาของเขาจ้องตรงไม่กระพริบ มือเขากำดาบไม้ไผ่แน่น เราไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ ชายคนแรกพูดด้วยเสียงต่ำ ชายอีกคนเงียบ ลมพัดผ่านใบไม้ เหมือนธรรมชาติกำลังกลั้นหายใจ และมีเสียงหวีดเบา หาหะ มีดพุ่งผ่านอากาศเฉียดแก้มชายแก่ เลือดไหลเป็นเส้นเล็ก หาหะ เขาไม่ขยับ เพียงแค่จ้องกลับ เจ้าทำให้ครอบครัวข้าต้องตาย ชายหนุ่มพูดออกมาเสียงแข็ง มือเขาสั่นเล็กน้อย ดวงตาเริ่มแดงก่ำ ชายแก่ถอนหายใจ ข้าไม่มีทางเลือก เสียงดาบกระทบกันดังเฉียบขาด แรงปะทะสั่นสะเทือนเข้าไปถึงกระดูก มือไม้ชาไปชั่วขณะ กลิ่นเหงื่อ กลิ่นโลหะ กลิ่นดินที่เพิ่งถูกรบกวน ทุกอย่างผสมกันในอากาศ ชายแก่เสียจังหวะ ดาบเฉียดต้นแขนเขา เลือดพุ่งร้อนวาบ เขาล้มลงชั่วครู่แต่ลุกขึ้นได้ เจ้าคิดว่าเจ้าจะล้างแค้นได้ง่ายๆงั้นหรือ เขาตะโกน เสียงคำรามดังสะท้อนในหุบเขา ชายหนุ่มไม่ตอบ เขาวิ่งเข้าใส่ด้วยเสียงตะโกนลั่น เสียงกระแทกของร่างกายต่อร่างกาย เลือดกระเซ็นขึ้นสาดหน้า ความเจ็บปวดแล่นเข้าร่างทั้งสอง แต่ไม่มีใครยอมถอย ดินใต้เท้าเปียกและลื่น มีดหลุดจากมือชายหนุ่ม เขาหันไปมองทันที แต่ช้าไป ชายแก่เตะเขาเต็มแรงจนร่างกระเด็นชนกำแพงไม้ เสียงกระดูกดังกรอบ เขานอนนิ่ง เลือดค่อยๆซึมจากข้างศีรษะ ชายแก่เดินเข้าไปใกล้ ใบหน้าเขาไม่แสดงความรู้สึก เพียงแค่หายใจแรง มือเขายกมีดขึ้นอีกครั้ง แสงแดดสะท้อนใบมีดเข้าตาอีกฝ่าย แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นจากเบื้องหลัง เสียงที่เย็นเยียบ เสียงที่ทำให้ทั้งสองหยุดนิ่งทันที เสียงที่ไม่ควรได้ยินอีกแล้วในหมู่บ้านนี้ เสียงนั้นคือเสียงของผู้เฒ่าสูงสุด ชายผู้หายไปจากหมู่บ้านเมื่อ10 ปีก่อน เสียงแหบพร่าดังขึ้นอีกครั้ง พอแล้ว ชายชราและชายหนุ่มหยุดนิ่ง เหมือนเวลาถูกแช่แข็ง จากเงามืดใต้ต้นไม้ใหญ่ ผู้เฒ่าในชุดขาวเดินออกมา ผิวเขาเหี่ยวย่นแต่ดวงตาคมกริบ ดวงตาที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และความลับ ข้าเตือนเจ้าทั้งคู่แล้ว เขาพูดช้า หาหะ น้ำเสียงไม่ดังแต่หนักแน่น ลมเงียบลง ต้นไม้หยุดไหว แม้แต่เสียงนกก็เงียบ ชายหนุ่มลุกขึ้นช้า หาหะ เลือดยังไหลจากศีรษะ มือเขากำแน่นจนเล็บจิกเนื้อ เขาฆ่าพ่อข้าเขาคำรามเสียงต่ำ ผู้เฒ่าไม่ตอบทันที เขาเพียงเดินเข้าไปตรงกลางระหว่างทั้งสอง เขาก้มลงเก็บมีดที่ตกอยู่บนดิน มองดูใบมีดเปื้อนเลือด แล้วหันไปมองชายชรา เจ้าทำตามคำสั่งหรือทำเพราะความแค้นส่วนตัว ชายชราไม่ตอบ เพียงแค่หลบตา มือสั่นเล็กน้อย ผู้เฒ่าพยักหน้าเบา หาหะ ข้าเห็นแล้วเรื่องนี้ไม่มีใครบริสุทธิ์ ทันใดนั้นเขาหยิบของบางอย่างจากเสื้อคลุม วัตถุเล็กๆสีดำ กล่องไม้โบราณลวดลายมังกรไฟ เขาเปิดมันช้า หาหะ ภายในคือแหวนสีทองเก่าแก่ ชายหนุ่มมองมันด้วยความงุนงง ชายชราหน้าเผือดทันที ไม่เจ้าไม่มีสิทธิ์เปิดมัน ผู้เฒ่ายิ้มบาง หาหะ แหวนนี้เป็นสัญลักษณ์ของสายเลือดจริง เขาเดินไปวางแหวนลงบนฝ่ามือชายหนุ่ม เจ้าคือผู้สืบทอดที่แท้จริง ชายหนุ่มตัวแข็งทื่อ เหมือนทั้งร่างหยุดหายใจ แต่ก่อนเจ้าจะรับมันได้ เสียงผู้เฒ่าเข้มขึ้น เจ้าต้องรู้ความจริงทั้งหมด แล้วเขาหันไปมองชายชรา เล่ามันออกมา ที่นี่เดี๋ยวนี้ ชายชราหลับตาแน่น เหมือนกำลังต่อสู้กับบางสิ่งในใจ ริมฝีปากเขาสั่น เสียงออกมาเบาและแห้ง ข้าไม่ได้หมายจะฆ่าพ่อเจ้า ชายหนุ่มขยับเข้ามาใกล้ ลมหายใจแรง สายตาเต็มไปด้วยไฟ แล้วเขาตายได้อย่างไร ชายชราเปิดตาช้า หาหะ มันเป็นกับดัก ภารกิจในคืนนั้นข้าถูกส่งไปพร้อมเขา เราตามล่าผู้นำศัตรูที่ซ่อนตัวในเขตศักดิ์สิทธิ์ เขาพูดช้าๆเหมือนทุกคำกัดใจ พ่อเจ้าบอกว่าเขาสัมผัสได้บางอย่างไม่ชอบมาพากล เขาอยากถอนตัว ชายชราหยุด กลืนน้ำลาย เสียงฝีเท้าของเขาเองในความทรงจำยังดังอยู่ในหู แต่ข้าไม่ฟัง ข้าบอกว่าเขากลัวเกินไป ข้าบอกว่าเราต้องไปต่อ ข้าผลักเขาให้ลุยเข้าไป เสียงของชายชราเริ่มสั่นไหว ภาพในหัวเขากลับมาอีกครั้ง เลือดที่พุ่งกระเซ็น เสียงระเบิดในป่าเงียบ เปลวไฟเผาใบหน้าเพื่อน มันเป็นระเบิดซ่อนในกับดักเวท เขาปกป้องข้าไว้ด้วยร่างของเขา เขาตายเพราะข้า ชายหนุ่มนิ่ง หัวใจเขาเต้นแรง เหมือนมีใครกำมือรอบอก เขาหายใจไม่ทัน มือที่เคยจับดาบนั่นบัดนี้เริ่มสั่น ผู้เฒ่าเดินเข้ามาอีกก้าว วางมือบนบ่าชายหนุ่ม ความแค้นไม่ทำให้เจ้ากลายเป็นผู้นำ แต่ความเข้าใจต่างหากที่จะทำให้เจ้าแข็งแกร่งกว่าเขา ชายหนุ่มมองแหวนในมือ เหมือนมันหนักขึ้นเรื่อย หาหะ หนักด้วยเลือด ด้วยความลับ และด้วยความจริงที่ไม่มีใครเตรียมเขาให้รับมันได้ ท้องฟ้าเริ่มมืด ลมเย็นพัดแรงขึ้น ฝนหาแรกเริ่มตกกระทบบ่า เสียงฟ้าร้องตามมาไม่ช้า ชายหนุ่มยังคงยืนอยู่ที่เดิม ในมือของเขาแหวนทองที่เริ่มอุ่นขึ้นเองโดยไม่รู้สาเหตุ ความร้อนจากแหวนแผ่ซ่านไปถึงปลายนิ้ว เหมือนมันมีชีวิต เหมือนมันกำลังเต้นเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจของเขา ตึกตึก ดวงตาของชายหนุ่มเบิกกว้าง เขามองแหวนอย่างไม่เชื่อสายตา อักขระโบราณค่อยๆปรากฏขึ้นบนผิวทอง เรืองแสงสีแดงเข้ม แสงที่ดูเหมือนเลือดที่เพิ่งไหลออกจากแผล ผู้เฒ่าขมวดคิ้วทันที มันตื่นขึ้นแล้ว เสียงของเขาไม่ใช่เสียงปกติอีกต่อไป มันเต็มไปด้วยความกลัว แหวนนี้เก็บพลังของบรรพชนไว้ เมื่อมันยอมรับผู้สืบทอดพลังในอดีตจะไหลเข้าสู่ร่างกาย ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนถูกสายฟ้าฟาดผ่านเส้นประสาททุกเส้น ร่างกายเขากระตุก หัวใจเต้นถี่ ภาพเหตุการณ์ที่ไม่ใช่ของเขาพุ่งเข้ามาในหัว การต่อสู้ในอดีต เลือดเปื้อนดิน เสียงกรีดร้อง เงาของชายผู้ใช้แหวนในยุคก่อน เขามองเห็นทุกอย่าง ทุกศึก ทุกความตาย ทุกคำสาป ร่างของเขาทรุดลงกับพื้น เหงื่อเย็นไหลทั่วหลัง ดวงตาเบิกโพลง มือสั่น ปากพยายามเอ่ยคำ แต่ไม่มีเสียง ผู้เฒ่ากระชากแขนชายหนุ่มไว้ ฟังข้า เจ้ายังควบคุมมันได้ อย่าปล่อยให้มันกลืนเจ้า แต่ในวินาทีนั้น เปลือกตาของชายหนุ่มปิดลงเอง ลมหายใจขาดห้วง และเมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง ดวงตาทั้งสองกลายเป็นสีแดงเข้ม เหมือนแหวนในมือ ผู้เฒ่าถอยหลังหนึ่งก้าวทันที โอ้ไม่ เสียงสายฟ้าฟาดใกล้เข้ามา แผ่นดินเริ่มสั่นไหวเบา หาหะ บางสิ่งโบราณในหุบเขาตื่นขึ้นตามไปด้วย เสียงต่ำลึกดังขึ้นจากใต้พื้นดิน เหมือนสัตว์ร้ายขนาดยักษ์ย้ายหายใจผ่านชั้นหิน พื้นเริ่มแตกร้าวทีละเส้น ตะไคร่น้ำที่เคยปกคลุมแผ่นหินโบราณแห้งเหี่ยว ผู้เฒ่ามองไปรอบตัว ดวงตาเต็มไปด้วยความตระหนัก มันรู้แล้ว เขาพึมพำกับตัวเอง ผู้สืบทอดได้ฟื้นแหวนและมันตื่นจากการหลับไหล ชายหนุ่มยังยืนนิ่ง ดวงตาแดงฉานจับจ้องไปที่รอยแยก มือของเขากำแหวนแน่นจนเลือดไหลซึม แต่เขาไม่รู้สึกเจ็บ เขารู้สึกได้เพียงพลังบางอย่างที่ค่อยๆแทรกซึมทุกอนูในร่างกาย พลังนั้นร้อน เหมือนเปลวไฟวิ่งอยู่ในเส้นเลือด แล้วร่างของเขาก็เริ่มเปลี่ยน ผิวหนังเปล่งแสงบางเบา เส้นเลือดโผล่ชัดเจน และบนหน้าผากอักขระเดียวกันกับแหวนปรากฏขึ้น ผู้เฒ่าเบิกตากว้าง หยุดมัน เขาตะโกนพร้อมพุ่งเข้าไปหา แต่เมื่อมือของเขาเกือบสัมผัสตัวชายหนุ่ม ร่างนั้นก็ปล่อยคลื่นพลังออกมาในทันที แรงกระแทกทำให้ผู้เฒ่าปลิวกระแทกต้นไม้ใหญ่ เสียงกระดูกหักดังสะท้อนทั่วหุบเขา ชายหนุ่มหายใจแรง เหมือนทุกลมหายใจดึงพลังจากโลกเข้าไปในตัว เสียงกู่ร้องของบางสิ่งดังก้องในท้องฟ้า เมฆดำหมุนวนเหนือยอดเขา และจากรอยแยกในดิน มือสีดำยาวผิดธรรมชาติค่อยๆโผล่ขึ้นมา นิ้วมันมีกรงเล็บแหลม พื้นดินรอบรอยแยกไม่เป็นสีดำ กลิ่นเน่าเหม็นราวกับเนื้อสัตว์ตายมาแล้วนับศตวรรษ ผู้เฒ่าพยายามลุกขึ้น เลือดไหลจากปาก เจ้าต้องหยุดมันก่อนสาย แต่ชายหนุ่มหันมาช้า หาหะ ดวงตาแดงลุกโชน แล้วเสียงที่ไม่ใช่ของเขาก็ดังออกมาจากปาก มันสายไปแล้ว เสียงนั้น ลึก เย็นชา เหมือนไม่ใช่มนุษย์ มันสะท้อนจากทุกมุมของหุบเขา จนแม้แต่สัตว์ป่าก็เงียบงัน ไม่มีเสียงนก ไม่มีแม้แต่ลม โลกหยุดนิ่ง ร่างชายหนุ่มก้าวไปข้างหน้าอย่างเชื่องช้า แต่มั่นคง พื้นดินแตกร้าวใต้ฝ่าเท้า เหมือนโลกไม่ต้องการให้เขาเดินต่อ แต่ไม่มีสิ่งใดหยุดเขาได้ มือสีดำจากรอยแยกเพิ่มขึ้นอีก ขณะนี้มีสาม 5 7 พวกมันตะเกียกตะกายขึ้นมาจากความมืด ใบหน้าของพวกมันไม่มีตา มีเพียงปากกว้างที่เต็มไปด้วยเขี้ยว พวกมันหันมาทางชายหนุ่ม แต่กลับหยุด ก้มหัวลงพร้อมกัน เหมือนพบเจ้านาย ผู้เฒ่าผงะ เลือดไหลจากหน้าผากจนเข้าตา แต่เขายังมองเห็น และเขารู้ ว่าพลังที่หลับไหลมาเป็นพันปีได้ฟื้นคืนชีพแล้ว ไม่ใช่เพียงแค่ปีศาจ แต่คือกองทัพเงา กองทัพที่เคยกวาดล้างอาณาจักรโบราณทั้งแผ่นดิน เสียงคลื่นใต้ดินดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนบางสิ่งใหญ่กว่ากำลังจะโผล่ตามมา ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้น มองฟ้า เมฆดำก่อตัวเป็นรูปวนคล้ายตาพญามาร ลมหอบใหญ่พัดปะทะใบหน้า แต่เขาไม่กระพริบตา ไม่แม้แต่ขยับ ผู้เฒ่าใช้มือข้างเดียวพยุงตัวลุก ฝ่าความเจ็บปวด เจ้ายังมีเวลา ยังมีโอกาสเลือกทางที่ต่างออกไป ชายหนุ่มหันกลับมาอีกครั้ง ดวงตาสีแดงสว่างขึ้น แล้วเขายิ้ม ไม่ใช่รอยยิ้มของคนที่ชนะ แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่ไม่กลัวอะไรอีกต่อไป และในเสียงฝีเท้าหนักของปีศาจที่กำลังปีนจากใต้พิภพ รอยยิ้มนั้นคือสิ่งสุดท้ายที่มนุษย์ในหุบเขานั้นได้เห็นก่อนที่ฟ้าจะผ่าใส่พื้นดินอย่างรุนแรงที่สุดในรอบพันปี สายฟ้าฟาดกระแทกพื้นดินจนสะเทือนทั้งหุบเขา หินแตกเป็นเสี่ยง ต้นไม้ล้มตาย รอยแยกเปิดกว้าง เปลวเพลิงพุ่งขึ้นจากหลุม แสงสีแดงเข้มปะทะกับท้องฟ้ามืดครึ้ม ทุกสรรพสิ่งเหมือนหยุดหายใจ และมันก็โผล่ขึ้นมา ร่างสูงเท่าตึก3 ชั้น มีปีกสีดำแผ่กว้างบังแสงจันทร์ ผิวหนังของมันเป็นเกล็ดแข็ง แต่ลื่นไหลเหมือนควัน เสียงคำรามแรกของมันทำให้เลือดในร่างของผู้เฒ่าแทบหยุดไหล เขาทรุดลงกับพื้นอีกครั้ง หัวใจเต้นแรงผิดจังหวะ ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด แต่เพราะความกลัว สิ่งที่อยู่ตรงหน้า ไม่ใช่ปีศาจธรรมดา มันคือตนแรก ผู้เฒ่าเคยได้ยินแต่ในตำนาน เงาที่เก่าแก่กว่าเงาใด เจ้าปลุกมัน เสียงของเขาแหบแห้ง เจ้าปลุกผู้ทำลาย ชายหนุ่มยืนนิ่ง แสงจากแหวนบนมือเรืองสว่าง เหมือนมันกำลังดึงดูดพลังจากสัตว์ร้ายเบื้องหน้าข้าคือสะพาน เสียงของเขาไม่ใช่เสียงของเขาอีกต่อไป เหมือนมีวิญญาณหลายดวงพูดพร้อมกันในลำคอเดียวข้าคือรอยต่อของยุคใหม่ สัตว์ร้ายคุกเข่าลงต่อหน้าเขา ทั่วทั้งหุบเขาสั่นสะเทือน เหมือนโลกทั้งใบยอมรับการกลับมาของมัน และในตอนนั้นเอง มือของชายหนุ่มก็ยกขึ้นช้า หาหะแหวนเปล่งแสงเจิดจ้า ลำแสงเส้นตรงพุ่งขึ้นฟ้า แทงทะลุเมฆดำ กลายเป็นสัญญาณ ไม่ใช่แค่ในหุบเขานี้ แต่ทุกเงาที่เคยซ่อนอยู่ทั่วโลก ต่างรับรู้ ว่ายุคแห่งมนุษย์ กำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว ที่ชายฝั่งแม่น้ำในภาคเหนือ หญิงชราเงยหน้ามองท้องฟ้า ลำแสงนั้นแทงผ่านเมฆอย่างไม่มีสิ่งใดขวางได้ เธอหลับตา มือข้างหนึ่งจับสร้อยลูกปัดเก่าแก่แน่น ริมฝีปากสั่นระริก มันเริ่มแล้ว เธอกระซิบกับสายลม ที่ภูเขาทางตะวันตก นักบวชหนุ่มเปิดคัมภีร์โบราณ อักษรเรืองแสงปรากฏขึ้นเองบนหน้ากระดาษ แสงจากลำแสงบนฟ้าสะท้อนในตาเขา แล้วทุกเสียงรอบตัวเงียบลง แม้แต่เสียงระฆังวัด เหมือนโลกทั้งใบกำลังเฝ้ารอฟังคำตัดสิน กลับมาที่หุบเขา ชายหนุ่มหลับตา ใบหน้าเขาสงบ ราวกับทุกอย่างในโลกนี้ ไม่สำคัญอีกต่อไป พลังของสัตว์ร้ายเบื้องหน้าค่อยๆไหลเข้าสู่ร่างของเขา เงาสีดำเริ่มไหลรวมเข้ากับผิวหนัง เส้นเลือดของเขาเปลี่ยนเป็นดำ รอยสักที่ไม่มีใครเคยสังเกต เริ่มเผยให้เห็นทีละลาย อักษรจากยุคก่อนภาษา สลักอยู่บนร่างของเขา เหมือนเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ ผู้เฒ่าพยายามลุกขึ้นอีกครั้ง เสียงหอบหายใจดังชัด เขาจ้องมองชายหนุ่มตรงหน้า น้ำตาไหลจากตา ไม่ใช่เพราะความหวาดกลัว แต่เพราะความเสียใจ เจ้าคือความหวังของเรา แต่ตอนนี้เจ้าคือจุดจบ เสียงของเขาสะท้อนในหุบเขาว่างเปล่า และในวินาทีนั้น ชายหนุ่มลืมตา แสงสีดำพุ่งออกจากดวงตาทั้งสอง ภูเขาทั้งลูกสั่นสะเทือน ลำแสงบนฟ้าแตกกระจายออกเป็นเส้นแสงเล็ก หาหะ กระจายไปทั่วทุกทิศ ทุกเส้นคือข้อความเดียวกัน ทุกสิ่งจะถูกลบ และทุกสิ่งจะเริ่มใหม่ในนามของเขา ผู้เชื่อมยุค ผู้ตื่นจากคำสาป ผู้ที่แม้แต่เงาเองยังต้องสยบใต้ฝ่าเท้า พื้นดินใต้ฝ่าเท้าเขาเริ่มยุบตัวลง เป็นวงกลมกว้าง เหมือนโลกทั้งใบรับรู้ว่า จุดนี้ คือศูนย์กลางของบางสิ่งมหาศาล สายฟ้าเริ่มหมุนรอบตัวเขา ไม่ใช่แค่บนฟ้า แต่สายฟ้าที่ไหลวนอยู่ใต้อากาศ เหมือนพลังชีวิตของโลก กำลังถูกดูดเข้าหาเขา สัตว์ร้ายที่คุกเข่าลงเมื่อครู่ เริ่มละลาย ร่างของมันกลายเป็นของเหลวสีดำข้น พุ่งเข้าใส่ชายหนุ่ม ซึมซับเข้าสู่ร่างกาย เขาไม่ร้อง ไม่ขยับ แต่แววตา แสดงความเจ็บปวดลึกที่สุด เหมือนร่างกำลังจะแตกเป็นชิ้น แต่จิตใจยึดมั่นในบางสิ่ง ผู้เฒ่ากัดฟัน ใช้แรงเฮือกสุดท้าย หยิบของบางอย่างจากกระเป๋าผ้าบนนอกเสื้อ ลูกกลมเล็กเท่าหัวแม่มือ แกะสลักลวดลายคล้ายคลื่นพายุ เขากำไว้แน่น แล้วขว้างมันเข้าใส่พื้นหน้าชายหนุ่ม เสียงแตกดังสนั่น เกิดแสงขาววาบเจิดจ้า เสียงเหมือนทะเลคำราม แผ่กระจายออกไปหลายกิโลเมตร ร่างชายหนุ่มกระตุก เหมือนถูกกระชากวิญญาณ ร่างกายเขาสะบัดไปมา เงาที่ซึมเข้าไปก่อนหน้านี้ บางส่วนถูกดึงออกมาอีกครั้ง เปลวไฟสีฟ้าปรากฏล้อมรอบทั้งสอง ผู้เฒ่าทรุดลงอีกครั้ง เลือดไหลจากจมูก ลมหายใจติดขัด เขารู้ว่าเขาเสี่ยงทุกอย่างกับสิ่งนี้ ลูกแก้วเรียกว่าตะวันยามดึก เป็นของต้องห้ามจากยุคก่อนกษัตริย์องค์แรก ไม่มีใครเคยใช้มันโดยมีชีวิตรอด แต่เขาไม่มีทางเลือก หากปล่อยให้ชายหนุ่มรวมร่างกับเงาได้สมบูรณ์ โลกจะไม่มีแสงอีกต่อไป และในชั่วขณะที่แสงสีฟ้ายังล้อมรอบชายหนุ่ม เขาก็ลืมตาอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีความสงบ มีเพียงดวงตาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง และเสียงกรีดร้องที่แหวกอากาศทำให้ฟ้าผ่าใส่พื้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ฟ้าผ่าธรรมดา มันคือเสียงของความสิ้นหวังทั้งโลก ในร่างของมนุษย์ผู้เดียว พื้นดินแยกออก เส้นเลือดของโลกเปิดเผย ลาวาเดือดไหลทะลักขึ้นมาจากรอยร้าว กลิ่นกำมะถันแสบจมูกจนหายใจไม่ออก เปลวไฟกระแทกต้นไม้รอบหุบเขา เผาทุกอย่างจนกลายเป็นเถ้าถ่าน เงาสีดำที่ถูกดึงออกมา ไม่ยอมหายไปเฉย หาหะ มันรวมตัวใหม่กลางอากาศ กลายเป็นรูปทรงคล้ายมนุษย์ แต่ไม่มีใบหน้า ไม่มีเสียง มีเพียงการจ้องเขม็ง ราวกับมันมีสติ และโกรธ ชายหนุ่มยืนอยู่ท่ามกลางเปลวไฟ เสื้อผ้าถูกเผาจนขาดวิ่น แสงจากแหวนบนมือยังเรืองรอง แต่เปลี่ยนเป็นสีเทา หม่นหมอง ไม่สดใสอีกต่อไป เขาหายใจถี่ เหมือนกำลังสู้กับสิ่งที่อยู่ภายใน ใบหน้าเต็มไปด้วยเส้นเลือดปูดโปน ตาแทบจะถลนออกมา เสียงกระซิบดังเต็มหุบเขา แม้ไม่มีใครพูด แต่เสียงเหล่านั้นเข้ามาในหัวทุกคน ปล่อยเรา เราให้เจ้าได้มากกว่านี้ แค่ยอม แค่ยอม ผู้เฒ่ารู้ทันที มันคือการล่อ คือเสียงของสิ่งที่เก่าแก่กว่าภูเขา เสียงของบาป ที่อยู่ใต้ดินมานานจนแม้แต่แผ่นดินก็ลืม เขาตะโกนสุดเสียง อย่าให้มันเข้าสิงใจเจ้า แต่ชายหนุ่มไม่หันมา มือเขายกขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ได้มีพลัง แต่มือที่สั่นเทา นิ้วที่บิดเบี้ยว และน้ำตาที่ไหลออกจากตาข้างหนึ่ง มันคือการร้องขอ ไม่ใช่พลังอีกต่อไป แต่เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่กำลังจะสูญเสียทุกอย่างในตัวเอง รวมถึงความเป็นคน เสียงลมพัดแรงขึ้นอย่างไม่หยุดหย่อน ใบไม้ร่วงกราวลงบนพื้นดิน แต่ไม่มีเสียงกิ่งไม้หัก ไม่มีเสียงนกร้อง มีแต่ความเงียบกดดันที่จับต้องได้ ชายหนุ่มทรุดตัวลง มือสั่นเทาอย่างรุนแรง หัวใจเหมือนจะระเบิดออกจากอก แสงเทาในดวงตาค่อยๆจางลง แทนที่ด้วยเงาสีดำลึกลับที่ยังคงแผ่กระจาย ผู้เฒ่าคุกเข่าข้าง หาหะ จับมือชายหนุ่มแน่น จงจำไว้ ความมืดนั้นมาได้ง่าย แต่แสงสว่างต้องสู้เพื่ออยู่ต่อ เสียงลมหายใจสั้นๆของทั้งสองคนสอดประสาน ราวกับเป็นเสียงเดียวกัน แสงจากแหวนสว่างขึ้นอีกครั้ง นุ่มนวลขึ้น เป็นประกายของความหวังเล็ก หาหะ แต่ในใจของชายหนุ่ม รู้ดีว่าสิ่งที่กำลังมา ยังไม่จบง่าย หาหะ สิ่งที่ถูกปลุกขึ้นมา รอเวลาที่จะครอบงำทั้งโลก และไม่มีใครหนีพ้น สายฝนเริ่มโปรยปราย แต่ไม่ใช่น้ำฝนธรรมดา มันหนาวเย็นเจ็บปวดเหมือนน้ำแข็ง ละลายหยดน้ำลงบนแผ่นดินที่ไม่เกรียม ท่ามกลางเสียงฟ้าร้องไกล หาหะ เขาเงยหน้ามองขึ้นไปยังฟ้า รู้ว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามที่ไม่มีวันสิ้นสุด สายลมเย็นพัดผ่านหุบเขา กลิ่นเผาไหม้ยังคงลอยตลบอบอวน ใบหน้าของชายหนุ่มเปลี่ยนไป ดวงตาใสกลับมามีประกายชีวิต แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความกลัวและความสับสน ผู้เฒ่ายืนขึ้น มองไปรอบๆด้วยสายตาที่เฉียบคม คืนนี้เราต้องเตรียมตัวให้พร้อม เพราะพวกเขาจะกลับมาอีกครั้ง เงามืดที่แผ่ขยายในหุบเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นการเตือนภัย เสียงกรีดร้องที่ได้ยินในความมืด ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แต่เป็นเสียงของวิญญาณที่ถูกล่ามโซ่ ชายหนุ่มถอนหายใจลึก รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่คงอยู่ในกายและใจ ทุกก้าวที่เขาเดิน จะนำไปสู่การปะทะครั้งใหญ่ ที่อาจทำลายทั้งชีวิตและจิตวิญญาณ แต่เขาจะไม่ถอย ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ความมืดจะไม่กลืนกินเขา เพราะในใจยังมีเปลวไฟแห่งความหวัง ไฟเล็กๆที่จะลุกโชนจนกลายเป็นพายุ ที่พร้อมจะเผาผลาญทุกความชั่วร้ายที่เข้ามา และคืนความสงบกลับสู่โลกนี้อีกครั้ง ความมืดยังคงเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ เหมือนเงาผีที่ไม่มีวันหยุดเดิน สายตาของชายหนุ่มจับจ้องไปยังความว่างเปล่าที่เริ่มมีเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงเหมือนคำสาปจากอดีตที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง แสงจันทร์ที่ลอดผ่านกิ่งไม้สูงทอดเงาเป็นเส้นตรงบนพื้นดิน เหมือนทางเดินสู่ความตาย แต่เขาต้องเดินต่อไป ก้าวข้ามความกลัวที่กัดกินหัวใจ เสียงฝีเท้าหนักแน่นดังขึ้นตามมา เป็นผู้เฒ่าที่ตามมาด้วยความเร่งรีบ เราไม่มีเวลามาก พวกเขาจะบุกอีกครั้งภายในคืนนี้ ชายหนุ่มก้มลงหยิบดาบโบราณจากพื้น เหล็กเย็นเฉียบสัมผัสกับฝ่ามือ พลังที่สะสมอยู่ในดาบเริ่มแผ่ซ่าน เหมือนคำมั่นสัญญาของบรรพบุรุษ แสงไฟจากไฟฉายล่องลอยผ่านความมืด เผยให้เห็นรอยแผลเก่าๆที่แขนและใบหน้าของเขา แต่ไม่มีความเจ็บปวดใดเท่ากับความเจ็บปวดในจิตใจ คืนนี้ จะเป็นการต่อสู้ที่ไม่มีวันลืม เสียงกรีดร้องของสิ่งที่ไม่อาจมองเห็นดังขึ้นอีกครั้ง เขากำลังจะเผชิญหน้ากับความสยดสยองที่แท้จริง และไม่มีใครรู้ว่าใครจะรอดออกไป แสงแรกของรุ่งอรุณค่อยๆทะลุผ่านหมอกหนาทึบ โอบล้อมภูเขาและหุบเขาที่เต็มไปด้วยร่องรอยการต่อสู้ ชายหนุ่มยืนเด่นท่ามกลางซากปรักหักพัง ใบหน้าสดชื่นขึ้นแม้ร่างกายยังเต็มไปด้วยบาดแผล ความเงียบสงัดแผ่ซ่านรอบตัว ไม่มีเสียงกรีดร้องอีกต่อไป เพียงแต่เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ และเสียงหัวใจที่ยังเต้นอย่างเข้มแข็ง ผู้เฒ่าก้าวมาข้าง หาหะ ยิ้มบางๆแฝงความชื่นชม เจ้าทำได้ เจ้าเอาชนะความมืดได้ด้วยแสงสว่างในใจ ชายหนุ่มพยักหน้า รู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น แต่เขาพร้อมแล้วสำหรับวันข้างหน้า เมื่อโลกยังต้องการผู้พิทักษ์ ผู้กล้าที่ไม่ยอมแพ้ และจุดไฟแห่งความหวังในคืนที่มืดมิด สายลมพัดผ่านอีกครั้ง นำพาเสียงนกร้องและแสงแดดอ่อน หาหะ เหมือนเป็นคำมั่นสัญญาว่าความสงบจะกลับคืนมาอีกครั้ง แม้โลกนี้จะยังมีเงามืดซ่อนอยู่ แต่แสงสว่างในหัวใจของเขา จะไม่มีวันดับลง